ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมยังเก่า ที่เห็นก็มีแค่เงา อยู่เคียงข้างฉัน ชีวิตที่มันไม่มีใคร จะเกิดอะไรต้องทนรับมันแม้วันในบางที ไม่ต้องกา
ไม่เจอกันนานเลย
ร อยากบ่นให้ใครสักคน
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
รับฟัง
ก็เหมือนเดิม
พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อวานต่างกันที่ไหน
ช่วงนี้งานยุ่งๆอ่ะ ถ้าว่างๆก็นัดกินข้าวกันนะ
กี่ฝนต้องทนถือร่มคนเดียวมันเปลี่ยวและหนาวจับใจ เหงาเกินกว่าให้
ฉันว่าเราอย่าเจอกันเลยดีกว่า
ยอมรับมัน อยากจะคว้ามือใครสักคนมายืนข้างกัน
แต่ผมยังกินข้าวกับคุณได้นะ
อยากจะหันไปเจอแววตาคนที่ฉันมอบใจ
ฉันไม่ได้คิดอะไร ฉันแค่พูดไปเพราะว่าความเคยชิน
เก็บไว้
คุณไม่ต้องคิดมากนะ
อยาก รู้ ว่าฉันต้องทำยังไงบอกได้ไหม
ไว้ผมโทรหานะ นัดกินข้าวกัน
ต้องรอเธอที่ไหน ต้องมองไปที่ใด ต้องอีกนานแค่ไหน ถึงเจอใครที่รักกัน ช่วยเปิดประตูที่ขังหัวใจที่ใกล้ตาย ก่อนที่วันพรุ่งนี้ฉันจะไม่เหลือใจ จะรอผู้ใดอีกแล้วคนอย่างฉันมันไม่มีค่าพอให้ใคร มารักกัน เลยใช่ไหม ต้องรอเธอที่ไหน ต้องมองไปที่ใด